นะครับ แล้วก็บุคลากรทุกท่านนะครับ ก็ผมก็รู้สึกนะครับใจหายๆนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ รวมระยะเวลาก็ประมาณ 4 ปีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนครูนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมปฏิบัติงานนะครับ ผมอยู่ที่นี่อบอุ่นมากนะครับ ก็คือโรงเรียนที่นี่เป็นกันเองนะครับ ร่วมมือกันในการพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็ผมทำงานที่นี่แล้วก็มีความสุขนะครับ แต่เหตุผลที่จะต้องกลับภูมิลำเนานะครับ ก็เพื่อดูแลครอบครัวนะครับทั้งพ่อและก็แม่นะครับ ที่อายุก็เยอะแล้วนะครับ ก็อยากจะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของผมก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากขอบคุณนะครับ แล้วก็เราก็เป็น <laughs> นะครับ ความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมนะครับ แค่แตกต่างจากสถานที่ทำงานเฉยๆนะครับ มีอะไรก็พูดคุยนะครับ เจอกันก็ทักทายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ